แมวม่วง story บทที่1เข้มแข็งให้เหมือนเจ้าต้นหญ้าให้ได้นะ แกรู้ปะ พวกดอกหญ้าที่อยู่ริมทางอะ มันโดนคนเหยียบย่ำซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่เคยมีใครมองเห็นคุณค่าของพวกมันเลยนะ แต่รู้ปะ บางครั้งอะเราก็อยากเป็นเหมือนต้นหญ้าเหล่านี้บ้างจัง ทำไมน่ะหรอ เพราะต้นหญ้าเหล่านั้นน่ะ ไม่ว่าจะโดนต้นไม้ใหญ่บดบังแสงแดดเท่าไหร่ โดนผู้คนเหยียบย่ำเท่าไหร่ เจอมรสุมลมพายุเท่าไหร่ หรือแสงแดดแผดเผาสักเท่าไหร่ เช้าวันรุ่งขึ้น มันก็ฟื้นคืนกลับมาได้เหมือนเดิม ผลิดอก ออกใบ เติบโตขึ้นได้ จนเกิดเป็นความสวยงามในแบบของตัวมันเอง เจ้าต้นหญ้าเนี้ย สุดยอดไปเลยเนอะ แล้วเราล่ะ ถ้าเราล้มเท่าไหร่ เจอมรสุมเท่าไหร่ เราจะฟื้นได้เหมือนต้นหญ้าริมทางบ้างไหมนะ แล้วแกล่ะ เป็นไงบ้าง ขอให้แกเข้มแข็ง เติบโต ออกดอกที่สวยงามในแบบของตัวแกเอง เหมือนเจ้าต้นหญ้าพวกนี้เลยนะ <laughs>